สวัสดีครับอัน TRIPLE-M ครับวันนี้อันมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Corolla Cross นะครับปี 20 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็เป็นพรีเมียมด้วยนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวอันพาไปดูรอบคันกันเลยครับ อันนี้ Toyota Corolla Cross คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 นะครับก็คือยางตัวนี้เป็นปี 23 เลยครับใช้งานได้ยาวๆเลยครับผม ส่วน ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู ก็คือความระบบความปลอดภัยนี่เต็มเปี่ยมเลยส่วนด้านท้ายนะครับมี ตัวนี้ก็คือเป็น ตัว Corolla Cross นะครับสัญลักษณ์ของคือก็คือตัว Toyota สีฟ้าตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ ส่วนประตูจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับอย่างเปิด จึ๊บ ด้านในสามารถเก็บของได้ยาวๆตัวนี้มี ถาดท้ายมาให้ด้วยกันเปื้อนข้างหลังด้วยครับที่จะโดนพรมของลูกค้านะครับ ปิดท้ายไฟฟ้าปึ๊บเรียบร้อย ด้านในเป็นสีเลือดหมูแล้วกันที่อันเรียกแล้วกันตัวนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ สุดยอด ข้างหน้าเรามาดูข้างหน้ากันเลยครับข้างหน้าพวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control มาให้ครับหน้าจอ touch screen หรือเปล่า touch screen นะครับผมก็คือตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยครับ ซันสลูป ข้างบน มีมาให้โอเค สุดยอดเลยครับรถคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับ คันนี้เป็นรถ ปี 20 นะครับ Toyota Cross เลขไมล์อยู่เพียง 110,000 กิโลเท่านั้นครับ รถป้ายแดงเนี่ยก็คือหลักล้านเลยแต่ตอนนี้อันเสนอขายเพียง 739,000 บาทเท่านั้นครับรถดีๆแบบนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ ทักเข้ามาในเพจของ Triple M เราได้เลยครับสำหรับวันนี้คลิปนี้อันขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดี